Huh. 1, 2, 3.
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่ม Soul วันนี้จะมาอธิบายรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 หมวดที่ 10 เรื่องศาล ตั้งแต่มาตรา 188 ถึง 199 ค่ะ
ค่ะ มาดูหัวข้อแรกในส่วนพรรณนากันนะคะ หมวดที่ 10 จะแบ่งออกเป็น 4 ส่วน ได้แก่ ส่วนที่ 1 ทั่วไป ส่วนที่ 2 ศาลยุติธรรม ส่วนที่ 3 ศาลปกครอง ส่วนที่ 4 ศาลทหารค่ะ
มาเริ่มกันในส่วนที่ 1 เลยค่ะ ส่วนที่ 1 จะเป็นส่วนทั่วไปค่ะ บทบัญญัติในส่วนนี้เป็นการวางหลักการทั่วไปเกี่ยวกับการพิพากษาคดี หน้าที่และอำนาจของศาลยุติธรรม ศาลปกครอง และศาลทหารค่ะ
มาดูส่วนที่ 2 กันค่ะ จะเกี่ยวกับศาลยุติธรรม ส่วนที่ 2 นี้กำหนดให้ศาลยุติธรรมมีอำนาจพิจารณาคดีทั้งปวงเว้นแต่คดีที่รัฐธรรมนูญหรือกฎหมายบัญญัติให้อยู่ในอำนาจของศาลอื่น นอกจากนี้ยังกำหนดให้มีแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองในศาลฎีกา โดยมีอำนาจพิจารณาคดีตามที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ และได้กำหนดหลักประกันความเป็นอิสระของผู้พิพากษา โดยให้การบริหารงานบุคคลของศาลยุติธรรมเป็นอิสระและปราศจากการ แทรกแซงจากองค์กรอื่นค่ะ
ส่วนที่ 3 ศาลปกครอง ส่วนที่ 3 นี้กำหนดให้มีศาลปกครองสูงสุด และศาลปกครองชั้นต้น มีอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีปกครอง อันเนื่องมาจากการใช้อำนาจทางปกครอง ตามกฎหมาย หรือเนื่องมาจากการดำเนินกิจการทางปกครอง ซึ่งไม่รวมถึงการวินิจฉัยชี้ขาดองค์กรอิสระ ส่วนที่ 4 ศาลทหาร ส่วนที่ 4 นี้นะคะ มีใจความสำคัญดังนี้ค่ะ จะบัญญัติขึ้นเพื่อให้ศาลทหารมีอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีอาญาที่ผู้กระทำความผิดเป็นบุคคลซึ่งอยู่ในอำนาจศาลทหาร และคดีอื่นค่ะ
ในหัวข้อที่ 2 อรรถาธิบายค่ะ ในนี้เราจะมาอธิบายมาตราทั้งหมดของหมวดที่ 10 ตั้งแต่มาตราที่ 188 ถึง 199 ค่ะ
มาดูมาตรา 188 กันเลยค่ะ มาตรา 188 สรุปใจความสำคัญได้ดังนี้ค่ะ เพื่อให้เป็นไปตามหลักการแบ่งแยกอำนาจ และประกันความเป็นอิสระของผู้พิพากษาและตุลาการ ในการพิจารณาคดี พิพากษาอรรถคดี ให้เป็นไปโดยรวดเร็ว เป็นธรรม และปราศจากอคติทั้งปวงค่ะ มาตรา 189 สรุปใจความสำคัญได้ดังนี้ค่ะ ในการจัดตั้งศาลต่างๆ ให้กระทำโดยพระราชบัญญัติเท่านั้น ทั้งนี้การจัดตั้งศาลขึ้นใหม่ เพื่อพิจารณาคดีใดคดีหนึ่งจะกระทำมิได้ค่ะ และมาตรา 190 สรุปใจความสำคัญได้ดังนี้ค่ะ เพื่อยืนยันพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ ในการแต่งตั้งและให้พ้นจากตำแหน่งของผู้พิพากษาตุลาการค่ะ ส่วนมาตรา 191 สรุปใจความสำคัญได้ดังนี้ค่ะ มาตรานี้จะกำหนดให้ผู้พิพากษาและตุลาการต้องถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนปฏิบัติหน้าที่ในพระปรมาภิไธยค่ะ
ต่อไปมาดูมาตราที่ 192 กันค่ะ มาตรานี้จะกำหนดให้มีคณะกรรมการคณะหนึ่งทำหน้าที่วินิจฉัยชี้ขาดในกรณีที่มีปัญหาเกี่ยวกับหน้าที่และอำนาจระหว่างศาลยุติธรรม ศาลปกครอง และศาลทหารค่ะ มาตราที่ 193 สรุปใจความสำคัญได้ดังนี้ค่ะ มาตรานี้จะกำหนดสถานะของหน่วยธุรการในการบริหารงานทั่วไปของแต่ละศาล ยกเว้นศาลทหาร เพื่อเป็นหลักประกันความเป็นอิสรภาพของศาลค่ะ มาตราที่ 194 จะกำหนดหน้าที่อำนาจการจัดตั้งวิธีพิจารณาคดี และการดำเนินงานของศาลยุติธรรมค่ะ ส่วนมาตรา 195 มีใจความสำคัญดังนี้ค่ะ กำหนดข้อห้ามเพื่อป้องกันมิให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาใช้ตำแหน่งเข้าก้าวก่ายแทรกแซงระบบราชการในเรื่องเกี่ยวกับการปฏิบัติราชการประจำของเจ้าหน้าที่ของรัฐ การเข้าไปมีส่วนร่วมในการใช้เงินงบประมาณหรือโครงการใดๆของหน่วยงานของรัฐ รวมถึงการบรรจุ แต่งตั้ง โยกย้าย โอน เลื่อนตำแหน่ง เลื่อนเงินเดือน หรือการให้พ้นจากตำแหน่งของเจ้าหน้าที่ของรัฐ เพื่อผลประโยชน์ของตนเอง ของผู้อื่น หรือของพรรคการเมือง ไม่ว่าจะโดยทางตรงหรือทางอ้อม
มาตรา 196 มีใจความสำคัญดังนี้ค่ะ เพื่อเป็นหลักประกันความเป็นอิสระในการบริหารงานบุคคลของศาลยุติธรรมค่ะ มาดูที่มาตรา 197 กันค่ะ มาตรานี้กำหนดอำนาจของศาลปกครองและชั้นของศาลค่ะ ส่วนมาตรา 198 มีใจความสำคัญดังนี้ค่ะ มาตรานี้จะกำหนดให้การบริหารงานบุคคลของศาลปกครองกำเนิดการโดยรูปแบบคณะกรรมการที่ประกอบด้วยผู้ทรงคุณวุฒิที่เหมาะสม เพื่อความเป็นอิสระตามที่กฎหมายบัญญัติค่ะ ในมาตราที่ 199 นี้นะคะ มีใจความสำคัญดังนี้ค่ะ เพื่อกำหนดอำนาจพิจารณาพิพากษาคดี และดำเนินการคดีต่างๆของทหารตามที่กฎหมายบัญญัติค่ะ
ส่วนหัวข้อที่ 3 นี้นะคะ จะเป็นตัวอย่างของข่าวที่เราเลือกมาจากมาตราหมวดที่ 10 ค่ะ เราจะยกตัวอย่างของข่าวในแต่ละส่วนมาให้ทุกคนดูนะคะ
ในส่วนของทั่วไปนี้นะครับ เราขอยกตัวอย่างข่าวจากมาตรา 189 มาให้ดูครับ ศาลรัฐธรรมนูญยันรัฐธรรมนูญให้จัดตั้งศาลรัฐธรรมนูญเป็นบทเฉพาะ ทำหน้าที่พิทักษ์กฎหมายสูงสุด สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญออกเอกสารข่าวชี้แจงประเด็นจัดตั้งศาลรัฐธรรมนูญ โดยระบุตามที่เป็นข่าวว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้จัดตั้งโดยพรบตามรัฐธรรมนูญมาตรา 189 ทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่า ศาลรัฐธรรมนูญเป็นศาลไม่มีสถานะตามกฎหมาย การทำหน้าที่และการใช้อำนาจของศาลไม่มีผลตามกฎหมายด้วยนั้น สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญขอชี้แจงว่าศาลรัฐธรรมนูญจัดตั้งขึ้นตามรัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ และมีเพียงศาลเดียว โดยบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ พุทธศักราช 2560 เป็นบทบัญญัติที่ว่าด้วยการจัดตั้งศาลรัฐธรรมนูญ แยกเป็นบทเฉพาะในหมวด 11 ตั้งแต่มาตรา 200 ถึงมาตรา 214 โดยมีการบัญญัติเรื่องโครงสร้าง องค์ประกอบ หน้าที่ และอำนาจ ตลอดจนวิธีพิจารณาขององค์กรศาลที่ทำหน้าที่พิทักษ์สถานะความเป็นกฎหมายสูงสุดของรัฐธรรมนูญ ในส่วนของศาลยุติธรรมนี้นะครับ เราขอยกตัวอย่างข่าวจากมาตรา 195 มาให้ชมครับ พลิกรัฐธรรมนูญ 60 อุทธรณ์คดีอาญานักการเมือง กับดาบใหม่ ปปช.ฟ้องศาลฎีกา ฟันผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง วันที่ 5 พฤษภาคม 2560 เวลา 15:50 น.ดร.ธนกิจกล่าวต่อว่า ในส่วนของการอุทธรณ์คำพิพากษาของศาลแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ตามรัฐธรรมนูญปี 2550 มาตรา 278 วรรค 3 สามารถกระทำได้ภายใต้หลักเกณฑ์ว่าต้องมีพยานหลักฐานใหม่ ซึ่งอาจทำให้ข้อเท็จจริงเปลี่ยนแปลงไปในสาระสำคัญ โดยยื่นอุทธรณ์ต่อที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกา ทั้งนี้ หลักเกณฑ์การยื่นอุทธรณ์และการพิจารณาวินิจฉัยของที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกา ให้เป็นไปตามระเบียบที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกากำหนด แต่ตามรัฐธรรมนูญ ปี 2560 มาตรา 195 วรรค 4 บัญญัติให้สามารถอุทธรณ์คำพิพากษาต่อที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาได้ โดยไม่ให้กำหนดหลักเกณฑ์ไว้ว่าต้องมีพยานหลักฐานใหม่ ซึ่งอาจทำให้ข้อเท็จจริงเปลี่ยนแปลงไปในสาระสำคัญไว้ด้วย
ในส่วนที่ 3 ของศาลปกครองนี้ เรามีตัวอย่างจากมาตรา 197 มาให้ชมเป็นคลิปวิดีโอ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
ร้องเรียนการสรรหาสวนะคะโดยศาลปกครองสูงสุดนั้นไม่รับคำฟ้องคัดค้านคณะกรรมการสรรหาสวไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญค่ะเพราะว่าทางนายกรัฐมนตรีและคสช.นั้นใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญแต่งตั้งโดยตรงจึงไม่เข้าข่ายคดีทางปกครองค่ะ ศาลปกครองสูงสุดนะคะมีคำสั่งยืนตามศาลปกครองชั้นต้นไม่รับคำฟ้องของคณะราษฎรไทยแห่งชาติกับพวกรวม 34 คนฟ้องนายกรัฐมนตรีและคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.กรณีที่มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสรรหาสมาชิกวุฒิสภาหรือสวตามรัฐธรรมนูญโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายเนื่องจากคสช.มีอำนาจไปจนกว่าจะมีคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ และการใช้อำนาจเป็นไปตามรัฐธรรมนูญโดยตรงตามมาตรา 197 วรรค 1 จึงไม่เข้าข่ายคดีที่ศาลปกครองสูงสุดจะรับไว้พิจารณาตามมาตรา 9 วรรค 1 ของพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาศาลปกครองจึงไม่ต้องเรียกสำเนาการแต่งตั้งคณะกรรมการสรรหาสวจากผู้ถูกฟ้องเนื่องจากศาลไม่รับคำฟ้อง ขณะที่นายพลภาขุนเศรษฐยาบดีผู้ประสานงานคณะราษฎรไทยแห่งชาติในฐานะผู้ฟ้องระบุว่าได้รับทราบคำสั่งศาลปกครองสูงสุดแล้วแต่ในฐานะพลเมืองไทยเห็นว่ากระบวนการดังกล่าวไม่ชอบด้วยหลักการประชาธิปไตยและรัฐธรรมนูญที่บอกชัดว่ากรรมการสรรหาสวต้องมีความเป็นกลางดังนั้นทางกลุ่มจะนำเรื่องนี้ไปร้องต่อเวทีในระดับโลกทั้งสหประชาชาติและตัวแทนของสหภาพยุโรปด้วยค่ะ
ในส่วนของศาลทหารนี้นะครับ เราขอยกตัวอย่างข่าวจากมาตรา 199 มาให้ชมครับ พลตำรวจตรีสุพิศาล ภักดีนฤนาถ เมื่อกฎหมายก่อให้เกิดการละเมิดอย่างชอบธรรม พลตำรวจตรีสุพิศาล ยังได้เสนอการแก้ไขกฎหมายเพื่อห้ามไม่ให้ศาลทหารมีอำนาจตัดสินคดีพลเรือนอีกต่อไป โดยมาตรา 199 ในรัฐธรรมนูญปี 60 วรรค 1 กำหนดให้ศาลทหาร มีอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีอาญาที่ผู้กระทำความผิดเป็นบุคคลซึ่งอยู่ในอำนาจศาลทหารและคดีอื่น ซึ่งคำว่าอื่นในที่นี้ อาจหมายรวมถึงประเภทคดีอื่น ๆ ซึ่งอาจถูกประกาศเพิ่มในอนาคต ให้ศาลทหารมีอำนาจพิจารณา อาจส่งผลให้เพิ่มขอบข่ายในการละเมิดเพิ่มขึ้นในอนาคต
กลุ่มของเรามีข้อเสนอแนะเกี่ยวกับหมวดที่ 10 ดังนี้ค่ะ
ข้อเสนอแนะนะคะ ในหมวดที่ 10 เรื่องศาล มีประเด็นที่อยากจะตั้งคำถามว่า ถ้าหากมีศาลทำผิด ใครจะตรวจสอบศาล ขณะที่กมธ.อีกหลายคนซึ่งอยู่ในแวดวงกระบวนการยุติธรรม และองค์กรอิสระมาก่อน ยังต่างพากันตั้งคำถามต่อกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญตรวจสอบไม่ได้ โดยเฉพาะการใช้ดุลยพินิจที่ขัดต่อความรู้สึกของประชาชน จากเดิมรัฐธรรมนูญ 2540 กำหนดให้กมธ.สภา มีอำนาจเรียกตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมาชี้แจงข้อเท็จจริงได้ และให้วุฒิสภามีอำนาจถอดถอนตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้ แต่ทั้งหมดนี้ไม่ปรากฏในรัฐธรรมนูญ 2560 ค่ะ ทั้งนี้แล้วจึงมีข้อคิดเห็นว่าการมีคำสั่งหรือคำพิพากษาจากศาลรัฐธรรมนูญ ไม่สมควรผูกพันศาลยุติธรรม เพราะศาลรัฐธรรมนูญเป็นศาลทางการเมือง ที่ผ่านมาคำสั่งหรือคำพิพากษาของศาลเป็นที่เคลือบแคลงสงสัย ถูกวิพากษ์วิจารณ์จากสังคมทั่วๆไป ถึงคำสั่งหรือคำพิพากษานั้นๆ ทำให้ความเชื่อมั่นในระบบการยุติธรรมสั่นคลอนไม่น่าเชื่อถือ และควรมีการแก้ไขในหลักรัฐธรรมนูญโดยควรใช้ดุลยพินิจที่ตรงต่อความรู้สึกของประชาชนด้วย เพื่อเกิดความยุติธรรมและตรงตามหลักประชาธิปไตยค่ะ
พวกเรากลุ่ม Soul ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
Kyle left in the rain. Nothing's the same. A half pint.